สวัสดีครับ มารีวิวอีกหนึ่งสินค้าในร้านนะครับ กับหจกรวมทรัพย์ ห้า ร้านสบายดีช็อปปุ๋ยยานะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอกับ หัวสปริงเกอร์แบบมินิสปริงเกอร์ anti-ant นะครับ นั่นก็คือรุ่นแบบ ไม่มีปัญหากวนใจ เรื่องของหัวตันนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุคุณภาพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เขาจะ ช่วยในการปิดรูด้วยนะครับ ในระหว่าง ที่เรารดน้ำเสร็จเขาก็จะมีตัวนี้นะครับเขาก็จะขยับมาปิดรูนะครับนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ขยับออกแล้วนะครับ เนี่ย ขยับออกแล้ว จากนั้นพอเราปิดปุ๊บผมก็ปิดอย่างเงี้ยครับอ่ะเห็นไหมครับ อ่าพอปิดเสร็จเนี่ยครับ น้ำปิดตัวนี้เข้าเกลียวนะครับ เข้าเกลียวสี่หุน มีทั้งสี่หุนหกหุนนะครับ มีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ตัวนี้เราก็สำหรับพื้นที่ไหนที่มีค่อนข้างจะมีพวกมดเยอะ anti-ant ก็พวกมดนะครับ มันจะเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบ Safety Ant นะครับ Anti Ant ป้องกันมดด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของสปริงเกอร์อุดตันนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้าเกิดใครที่อยากจะได้นะครับทิ้งกลางเข้ามาสอบถามได้ที่ Line Channel นะครับ หรือว่า YouTube Channel ร้านสบายดีช็อปปุ๋ยยาหจกรรวมทรัพย์ ห้า ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ